อ้าวผู้นำก็มีหลาย
สวัสดีครับ สบายดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาครับ ตอนนี้ครับผมได้อยู่ที่เชียงคานนะครับ จังหวัดเลยนะครับมื้อนี้สิพาน้องๆสาวๆมาเที่ยวเชียงคานกันสบายด
สบายดี
ี
อ้ายเอ๋มันมันเป็นฟีลแบบคือแคมป์ของบ่
อันนี้ แบบถ้าเทศกาลน่ะหน้าหนาวนะคนจะเยอะมากเลย แต่ตอนเนี้ยไม่รู้ยังไงจะเงียบๆต่างกันธรรมดาอ่าสาวน้อยนาบอกว่าอยากมามากเชียงคานใช่ไหมแต่วันนี้ก็จะได้มาเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไงก็ก็มาดูเนาะอย่างน้อยก็ได้มาถึงไงปะเดี๋ยวไปโซนทางนี้
แม่น เป็นບ່ອນ ที่อยากมา
นี่โซนทางนี้ที่เป็นโซนเฮียนไม้เก่าปะเดินทางกันต่อไปไปทางนี้ไปทางนี้นี่เลยครับพี่น้องครับกับสิพาน้องๆมาเลาะชมเบิ่งครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ากสิมีของซื้อของขายของอยู่ของกินนี่แหละนี่เป็นไงให้ให้ให้เซฟเบิ่งบรรยากาศก่อน
บรรยากาศ
ก่อนอื่นให้เซฟเบิ่งบรรยากาศก่อนว่าประมาณไหนนะครับแล้วก็ค่อยค่อยมาแวะเบิ่งอยากกินอะไรก็ค่อยเลือกกิน
ได้
อ่า
เลาะเบิ่งก่อน
รอเบิ่งก่อนตอนนี้ยังบ่ฮอด
สิ่งสิ่งที่อยากกินแล้วก็สิกิน
อันเห็นปะเคยเห็นที่เขาโพสต์ลงโซเชียลบอกที่เขาโพสต์ว่าสุเนตตาที่เขาถ่ายรูปอะไรอะไรนะ
อืม
เออจะจะมีที่ถ่ายอยู่ปะปะโดยประมาณนั้น
โอเค
ตีน่าเอาขอหนึ่งความรู้สึกจากสาวลาวหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ฟีลมันคล้ายๆคือหลวงพระบางแต่ว่ามันมันร้านขายเครื่องจะบ่หลายปานใดเนาะถ้าอยู่หลวงพระบางมันสิหลายกว่านี้หั้นนะ
แต่แต่ถ้าช่วงเทศกาลนะตีน่าโอ้แต่แต่บ่รู้ว่า
ดีแล้วส่ำนี้มันบ่แออัดปานใด
โอ้แต่แต่ตอนไอ้เคยมาแต่สมัยตะกี้เนาะย่างแออัดเลยเบียดเบียดบาเบียดไล่กันเลยเอาซ้ำนี่ก็พอละหุ่นข้างหน้าหุ่นมันคนหลายปะ
ขายเครื่องก็คล้ายๆนั่นเด้เนาะ
น้องน้อยมีความฝันว่าจังไหนในในความรู้สึกที่ในมุมมองที่เชียงคานในความคิดของคุณคือยังไง
ก็คืออยากมาย่างเลาะอยู่ບ່ອນນີ້ເນາະ ແລ້ວก็
ครับ
คือเห็นเขาเจ้า อั่น ถ่ายลงรีวิวหั้นนะ คืองามแรง
ครับ
ความคิดที่ว่าอยากมาไทยก็คืออยากมาບ່ອນນີ້แหละ
มันครูว่าแพ้เลยครับ
อยากมาเชียงคาน อยากมาย่างเลาะ
นี่ นี่คือความคิดที่อยากมา
แม่น
นั่นก็คือเชียงคาน
แม่นแล้ว
ไปเขาเลาะเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆครับจะมีอะไรบ้างโอ้วาสนาเด้เนาะครูบ๊อบยืมมือเนี่ยจับยางขึ้นเพิ่น <laughs> อันนี้ครับก็จะเป็นพี่น้องชาวต่างชาตินะครับที่เขาจะมาโอ้เงียบบ่
เงียบ
เนาะ
ฟีลคือหลวงพระบาง
เงียบเนาะ
แต่ว่าหลวงพระบางคึกคืนคึกคื้นเพราะว่ามันคนหลาย
คึกคื้นแต่แต่ปกติถ้าคนหลายก็จะดูคึกคื้นกว่านี้นะแต่อันนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นช่วงเทศกาลช่วงหน้าหนาวน่ะคนจะเยอะมากนะครับคิดฮอดเชียงคานนี่ล่ะอันเฮือนใหม่เก่าที่เพิ่นว่า
เอ้ยเดี๋ยวรู้สึกจังได
เอ้ยรู้สึก
มาหลายเทื่อแล้วก็ได้
มากับใครล่ะ ฮะ
มาหลายเทื่อแล้วว่ะ
ไอ้เอมากับไผ
เอ้มากับไผน้อ
ไอ้ ไอ้บ่เคยมาเทื่อ
อีกไม้หนึ่งเดียวหยัง
เอาหอยซะ
เอ้ยกินหอยบ่
กินหอยนะมักหอยอ่ะ
เอาหอยไม้หนึ่ง
อุ่นบ่ครับ
ตัวดักแด้
เอ้า อีหล่าไปอุ่นให้อีแม่เพิ่นแหน่ลูก ผู้สาวมาแต่ลาวแม่ มาแต่เมืองบ่ดีคำไซครับขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อแม่เด้อ
จ้าจ้า
ครับ
อยากใส่งานอีกละ
เออใส่งาน
<laughs> มาเด้อจ้า
งาม
พี่น้า ขายซอยเพิ่นนั่นน่ะ
กุ้งเด้อสามไม้ห้าสิบเด้อ <laughs> อุ่นหน่อยหนึ่งให้มัน
เอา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 ความรู้สึกของน้องติน่าเนี่ย
หึ
ที่ได้มาเห็นเชียงคานครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ก็แปลกหูแปลกตาเนาะทุกคนคือเราบ่เคยมาเนาะเราได้มาก็เออมันก็มันก็คึกคื้นก็ม่วนแบบเบิ่งแหม คนย่างเลาะแต่มื้อนี้คนบ่หลายเนาะปกติคนหลายบ่
แล้ว ปกติวันไหน ปกติมื้อใดครับแม่คนหลายครับ
วันศุกร์กับวันเสาร์ลูก
ศุกร์เสาร์วันบ่ครับ
มื้อนี้จะเป็นช่วงที่เขากลับเนาะ
มื้อนี้ก็หลายอยู่แต่หัวค่ำอันนี้มันดึก
น่าจะลิ้นละช่วง
อืม
แล้ว
ดึกแล้วแม่นบ่แสดงว่ามาช้าเนาะแม่เนาะ
แม่นเรามาดึก
แม่น
โอ้
มาแต่อุดรมาแต่หนองคาย
อ๋อ
ได้ไกล <laughs> ก็สิมาฮอด ได้แล้วติ อุ่นละ
ได้แล้วลูก เว้าม่วนดีเนาะ
ครับผู้สาวบริคำไส้ บ้านเพิ่นตรงข้ามกับบึงกาฬครับคันแม่นบ้านเฮานะครับ
เว้าม่วน
สาวปากสั้น
อ๋อ ปากสั่นปากเซ
ครับ อันอันนี้อันนี้สิกินเด้ออันนี้ให้น้องๆยืมถ่ายรูปได้เด้อแม่เด้อได้บ่ครับเอาอีละ
ค่ะค่ะได้
หึ
ในรีวิวเขาบอกว่าต้องมาถ่ายรูปกันนี้
แม่นบ่
ค่อยจะถึงเชียงคานจริง
ถ่ายรูปกับกุ้งนี่หว่า
ๆใช่แล้วแล้วพวกหนูก็จับอันนั้นคนละไม้ก็ถ่ายแบบ
เอามา
เออพวกหนูก็อัพ story ของพวกหนูเลย
น้อยๆขอถ่ายรูปเด้อเด้ อขอจับถ่ายรูปเด้อเด้อ
อ่าเอากล้องมาให้
จ้า
กล้อง
จะถ่าย
กล้องน้ำครูบ๊อบถ่ายแหน่
อืม
หนึ่งสอง
ไอ้เอถ่ายให้เรา
เออมามา เอาทิปใคร
เอามาเอามือมีจักมือเอา
เออ
เอาอันนี้ก่อนตีหน้าก่อนก็ได้ เอาเดียวกันมา ลงโต๊ะตั้งหรือนอน
เอาตั้งเอา
ตั้งนะสาม สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง
โอเคได้ละ
โอเคครับ
เพื่อน
ไป
ใจ
เอาชิมดูชิมดู เอาเดี๋ยวจ่ายก่อน
เออคือเราไม่จ่าย
เงินบ่จ่ายแล้วชิมดูชิมดูว่าซั่น
<laughs> โทรตำรวจจับ
ครับ
<laughs> คิดบ่จ่ายแล้วก็ได้
ไป
ขอบคุณครับไป
ไป ย่างหลอดต่อ
สาวน้อยบ้านนา
ซีมอซีมอ
เป็นอะไร
ผลไม้
เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆครับ
ปันผู้เบาเออผู้เบาหอย
แกะเลยเอาอันนี้เอา
เอา
หึ
<laughs> ของเอมาก กินได้กินคนละครึ่งก็ได้
อืม มานำกันก็ได้ตัวเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวสิมาชิมเบิ่งเนาะว่ารสชาติแซ่บบ่
ห้า
เอ้ยสาวลาวซิมกุ้งไทยมันได้เป็นอะไร
ก็คือกันหั้นละตัว
เอ้า
อยู่อยู่ลาวเขาก็เอา
ถึงแล้วอันนึงบัดบัดท่าหนึ่งกุ้งน้ำโขงอันนึงบัดท่ากุ้งน้ำซีเนาะ
ค่ะ
เอาเอาใส่นี่
อืม
อืม หัวมันแสบเว้ยนัว
ระดับอินฟูมาเที่ยวเนาะ <laughs> ก็มีแน่ละ
อร่อยมาก เขาเข้าไปยืนหันหนึ่งป่ะ
หึ
ใครมาให้มันถึกแสงแดดหรือแสงไฟ
แสงไฟเหรอ อินฟูมาเที่ยวนะมามากินยาอย่าไม่อย่าไม่
งามบ่
เอาอีก
แจ้งป่ะ ปรมากับแฟนเนาะ
มึงครูบอชิมหรือยังเฮ้ยมา
ซิมซิม
ซิมไกลๆนะสัว
ต้องได้ซิมนะ
มานี่มานี่มานี่ขยับมานี่
แซ่บอยู่
น้ำแจ่วเข้มข้นดีเนาะ
ทีหน้ามานี่เรา
เผ็ดขม
ขยับมันเดี๋ยว เราซื้ออีกร้านหนึ่งเราชิมหน้าร้านหนึ่ง
สวบ
เออ
ไม่เป็นไรโอ้เราเดินอีกก็ได้นะ
เดินมาอีกก็ได้นะ ครับเหรอ
นัวบ่
อันนี้คือ signature ของอัน
แข็งแข็ง
เชียงคานเหรอ
เชียงคาน
อืม
แข็ง
เห็นเขาจะเอามาถ่ายรูปกันนี่แหละ เดี๋ยวเราค่อยไปหากับข้าวกินกัน
เนาะ
อันนี้คือฮองท้องฮองไส้ไปก่อน
เอ้ยบ่ซิมบ่โอ้ยคือคือน้ำลายกึกๆแล้ว
เรากินแล้วกินแล้วกินแล้ว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอดเอาก็ได้ครับ
อดทนหน่อยนะตากล้องนะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับอืมของห่านี่ก็กินว่าแล้ว
ไม่เป็นไรจ้า <laughs> กินแต่ผู้เดียวแท้สินี่แหละครับพี่น้องครับกะให้น้องๆมา เที่ยวเชียงคานกันเบิ่ง
บ่มีที่คุยสักคน
งาม
คักๆ
เฮ้ยพวกคุณ
อาหารก็แซ่บ
เบียร์ลาวก็มีนะ
เบียร์ลาวก็มี
ใช่
แต่ไม่รู้เท่าไหร่
เด็กกองน้อย
สมมติว่าเบียร์ขวดน้อยอยู่ลาวเท่าไหร่ นะครับ
สาวสองพัน
เบียร์ลาวขวดเท่าไหร่หยุดหยุดหยุดนี่
ซิมฟรีบ่ซิมฟรีบ่
บ่มีแต่ซัมเมอร์บี้เนาะ
เท่าไหร่ก็ละ
ร้อยยี่สิบ
ป๊าด
บ้านเราเท่าไหร่
สาว
อืม
โอ
สองพัน
คันขวด คันขวดน้อยประมาณจักบาทวะ
้ ภาษาลาวมาซิมเบียร์ลาวอยู่ไทยเบิ่งบ่เหรอ
ขวดสาวสอง
สามสิบ
สามสิบอ่ะ
ซาวบาท
สามสิบ
ขวดน้อยสาวสองสาวสองพัน
ขวดละยี่สิบบาท
อืม
อืม
สามสิบพันได้
ขวดขวดน้อย
ซาวบาท
ขวดน้อยนี่บ่ครับร้อยยี่สิบน่ะ
ขวดน้อย
ซาวบาท
ป๊าด
บ่จะว่าเมื่อกี้ว่าสามสิบ
ขวดน้อยสามสิบบาท
ขามมาแตลาวบ่ได้ครับนี่
ประมาณสามสิบบาท
<laughs> อันเดียวกันที่เนาะโอ้ขออนุญาตถ่ายได้บ่ครับ
เขาเสียภาษีเด้
โอ้มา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 เพิ่นเพิ่นเพิ่นเข้ามาถูกต้องตามภาษีอ่า
เออ
ไปไปเดี๋ยวพาสาวลาวไปเบิ่งเบียร์ลาวในไทยได้ไปอีหล่ะคำแพงยี่ห้อใดแน่หมู่เจ้ามัก
ใช่ เราบ่มักกินเบียร์
ลองพอกินเบียร์ลาว <laughs> นี่เลยมีแต่มีแต่รสชาติเดิมๆเลยแม่นบ่
เอามามา มากินเบียร์จีน
เอ๋นะพากินเตะเราติเบียร์
ป๊าด เบียร์วุ้นมานี่
แม่น
แม่นบ่
เออ
อันนี้เบียร์วุ้นเนาะ
อยู่
ไอ้เจ้าเป็นวุ้นหรือว่าธรรมดาก็ได้
อยู่พุ่นเท่าไหร่นี่ อยู่เฮียอยู่บ้าน
บ่แน่ใจว่าแก้วหนึ่งเท่าใด
อยู่พุ่นขวดสาวสอง
สองสองพัน
เขาส่งแก้วใหญ่
แก้วแก้วน้อยสาวสองแก้วสิบ
สอง สองหมื่นกีบ
สาวสองสาวสาม
อยู่ร้านเบียร์ติอ้ายเว้านี่
อืม
ร้านเขาขายทั่วไปครับ
ก็
อืม
เขาบอกฮันเบีย
คันแม่นหาอยู่ลาวเราก็บ่ประมาณ สามสิบห้าบาทสี่สิบบาท
แม่นแม่
อืมอืมสองสองพัน
แม่นละประมาณสามสิบบาท
เว้า เว้าคือคนกันเท้าเลย
แม่นเงิน
คนอืม
อยู่เมืองคือเฮา
เจียนเท่า
ซัมเมอร์บี้เอามาขายเนี่ย
อืม
ฮะ
อันนี้
แล้วเจ้าอยู่บ้านใดซั่น
อยู่บ้านเลย
บางพูน
อืมบ่รู้จัก รู้จักแต่ห้วยบูหา
เออไปห่างเดียวกันนู่นน่ะ
อื
ติ
ม
มีหมู่แถวนั้นไปลิ้นแถวนั้น
อ้ายมีซัมเมอร์บีบ่ บ่มีว่าซัมเมอร์บี
ขายเบียร์ไทยเป็นยังไงนาย
เออคนบ้านเฮา
เอาเบียร์ไทยเป็นยังมาขายเขาไปซื้อเบียร์ไทยพุ่นขวดเท่าใดเบียร์ไทยน่ะ อืม กินบ่
เป็นคนลาวแล้วก็เอาของลาวมาขายนี่หว่า
ลองชิมบ่
เอามีแล้ว <laughs>
<laughs>
เอามาได้มีเสียภาษี
โอเคขอบคุณหลายๆเด้อไอเด้อ ผู้สาวลาวเพิ่นเคยกินเบียร์ลาวดูเรา
ผู้ใดได้มาก็มาอุดหนุนร้านเพิ่นเด้อเบียร์
โอเค
คันอัน เอฟ ซีอยู่ทางฝั่งลาวเนี่ย
ผู้ดาเบยลาวเคยลาวอยู่ผู้ดา
ใครอยากกินเบียร์ลาวก็มาอุดหนุนร้านเพิ่น
คนบ้านเฮา
คนบ้านเฮาคนลาว
ได้เนาะ อ้ายเพิ่นก็เป็นคนลาวแม่นบ่
เดะ
อืมอันนี้อันนี้เมืองหยังบ้านเจ้าอยู่อยู่แขวงไหนเอานี่ผู้นี่
ข้อยอยู่แขวงไชสมบูรณ์
ไสสมบูรณ์อันนี้ล่ะ
บริคำไซ
บริคำไส้นี่ล่ะ
ไชสมบูรณ์
ไสสมบูรณ์เอายำบ่ครับยำบ่
มียำมีดองมีซาซิมิ
เอายำยำ
เอาเอายำเนาะเอายำเนาะ
ใส่ปลาร้าเลย
อืมคักแท้เนาะ
สาวลาวของแท้ต้องกินปลาแดก
กล้องเข้ากล้องเข้ามาหน่อย
เอาเอาปนกันวะ รวมได้นะคะ
ยำยำยำใส่กันได้บ่ครับ
ปนกันก็ได้
อัน
อืมเอาปนกันมันง่าย
ย่างละร้อยเห็นบ่ครับโอเคครับเอาอย่างแน่
อย่างปะ
เอาจากยาง
เอากุ้งแล้วก็เอาแซลมอน
แซลมอน
เออ
แล้วก็จะเอาอีหยังอีก
ปูมาบ่
เอาเอาแซลมอนสองกล่องเอากุ้งกล่องหนึ่งได้ปะ
โอเคได้
เนาะ
ได้
เดี๋ยวเพิ่นมักเพิ่นเด้
ได้
<laughs> พี่น้อง
เดี๋ยวหาอันกระต่ายมีก่อนเด้อ
เอาก็มัก
พวกกับกล้องกันทีนะ
อืม
ยังกับมากินอ่ะ
เนี่ยเพิ่นมักเพิ่นเลยเอาหลายหั้นนะ
เออน้องคนหนักเนาะ
เด้กุ้งดองนะ
กุ้งดอง
เกี๊ยวมอนดองกับอู้สาหร่าย
กล่องละร้อยค่ะ
ยำยำยำพี่น้องครับนี่แหละ
เอาอันนี้เท่าไหร่
ลองซิมตัวดองตรงนี้
ฮะ
เอ้ย
ใช่เห็นไหม
เอาบ่เอจะกล้องหนึงบ่ตัวดอง
ปัดตังพีไอเอ
เอาดิเอาดิ
บัตรข้างไอเอ๋มามาใส่ให้
ใช่เห็นที่หน้าน้ำใช่คุณครูบ๊อบน้ำมาอยู่คุณเอาอย่างนี้แซลมอนดองเหรอ
อืมเออเอา
กุ้ง
เอากุ้งดอง
กุ้งดอง
กุ้งดอง
อย่าลื่นเด้เอเอาสองก็ต้องเอาสองกล่องตัว
ครับ
ตั้งหยัดเข้าทุกอย่างจะกินแล้ว
กระถิ่นเนี่ย
ก็ถึงละ
อ่ะโอ้โอ้อันนี้เฮ็ดคนละเซตมาครับนี่ยกตัวอย่างเช่นบ่ได้เฮ็ดปนกันบ่ครับ
รวม
อ่ะอันอันนี้อันนี้เซตนี่เท่าไหร่นี่
เอาเอารวมกันได้บ่
อันนี้สองร้อย
รวมกันเลย
สองร้อย
บอกไอเอแล้วว่าเราแยก
อ๋อ อ๋อแยกก็ได้ครับแยกก็ได้เอาเอาเอาเซตนี้น้ำเซตหนึ่งครับ
อ๋อ เราสิเอาแซลมอนสองกล่องนะ
อ๋อนึกว่าเป็นจะเฮ็ด
ความหมายว่าเฮ็ดใส่อันเดียวกันเลย
ที่แรกนึกว่าจะเฮ็ดร่วมกัน
อืม
แยกกันก็ได้
แยกกันก็ได้เนาะ
บ่เป็นหยัง
เป็นหยังเขาเข้าใจ
อืม
ไปโลดไปบ่ต้องห่วง
เราเข้าใจเจ้าก็ได้
หอยนางรมเป็นตาแซ่บค่ะ
อย่างไรก็บ่เป็นหยังมันอย่างไรก็เป็นบ้าห่วงสิให้ไปเลี้ยงเบียร์ดอกนี่
เข้ามาพัดรวมก็ได้นะอ่าใส่รวมกันก็ได้รวมก็
เออเฮ็ดแยกก็ได้ง่าย
ง่ายดี
เป็นจังไดอยากกินหยัง
นี่แหละ signature
ถ้าเอาใส่
signature
อยากกินเบาใจเลยบ่
จะเป็น
<laughs> อะไรนะนี่บาวลาวนี่เด้
เอาอันนั้น
คืออันนั้น
บ่บ่มักคนไทย
บ่แม่นบ่าวไทยมักคนไทย
อืม
เออมันเสื้อเหนียว
งานเป็นกัน
หาบ่าวเชียงคานนี่ตั่ว
บ่าวเชียงคานคิดฮอดเชียงคานเสร็จแล้วมันบ่ครับนี่
เสร็จแล้ว
รวมยอดเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยยี่สิบบาท
แล้วก็มื้ออื่นหั้นน่ะแล้วก็ขาตั้งกล้อง
เป็นไง
เอาสิถ่ายเนาะ
ถ่ายคลิปบ่
อืม เพราะว่า
เออ
มันตีนาของตีนาเราบ่ได้เอามา จับโทรศัพท์ถ่ายแล้วมันปวดแขนนะ
บ่ บ่ปวดใจบ่ ฮะ
โอ้สองคน
บ่ปวดใจบ่
ปวดปวดใจมาเลยนี่นะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแนวใดให้
ยืนน้ำผัวอยู่จีนะ
ฮะ <laughs> เฮ็ดแนวใดให้เซาปวดใจ ฮะ
สิมาหาผู้บ่าวไทยแหละต้องให้ผู้บ่าวไทยมาดามใจ
ผู้บ่าวไทยทางใดน้อบัดนี้นะ
หั้นแหละ
ทางบ้านบ่
มีอยู่บ่
ทางบ้านหรือทางนี้
สิมีอยู่บ่ผู้บ่าวทางฝั่งไทยเนี่ย
อืม วาสนาเนาะ
มาดามใจให้สาวน้อยดู
เอ
สาวน้อยกำลังอกหักนะ
อ เนาะอกหักบ่กล้าบอกผัวติ
บ่มี
บ่ เอ้า
เคยมีแฟนแต่ว่าตอนนี้ก็คือเลิกกันแล้ว
บ่
อือ
<laughs> คือกล้าเว้าออกสื่อแท้วะ เรื่องจริงหรือเรื่องโกหก
อีหลีอ้ายเอ เว้าแท้เดะนี่นะ
บ่
บ่เห็นไส้กรอกอีสานเลย
นี่นี่
บ่ทันฮอดจุดมันติ
นี่นี่ไงที่ที่คนชอบถ่ายรูปตรงนี้ไง ถ่ายไหม
แม่นบ่ โอ้อืมอืมสิถ่ายบ่นี่
เออ มุมนี้แหละ
เดะเห็นเขาเจ้ามักถ่ายตรงนี้น่ะ
เออ ตรงนี้ก็เห็น เด้ เห็นเขาเจ้ามักถ่ายรูปอยู่นี่เด้บ่แม่นบ่ <laughs> ไป
มันบ่มีไฟเนาะ
เอาปกติก็ซ้ำนี่แหละ ลองดูดิ นี่แหละเห็นคนชอบถ่ายรูปตรงนี้จริงๆในรีวิว
เอาอันนี้ใส่ถุง อันนี้ใส่ถุง
สไตล์สไตล์หลวงพระบางเลย
แต่มันสิแตกต่างกันหน่อยหนึ่งเรื่องการขายเครื่อง
แตกต่างกัน
เพราะว่าขายเครื่องส่วนหลายเขาสิขายเครื่องแบบรักษาแบบวัฒนธรรมหั้นนะอยู่หลวงพระบางสิขายแต่เครื่องอันคล้ายๆคือกาช้างอิหยังหั้นนะแต่ว่าอยู่นี่เขาสิขายแบบเครื่อง
แต่หลวง แม่น อ่า ผสมผสานติ
เออ เครื่องแฟชั่นอิหยังก็หลาย เครื่องไทยเครื่องหยังก็หลาย
จะเดินให้สุดไหมสามกิโล
มันบ่ล่ะ ซอกบ่อนนั่งกินนี่บ่ มีบ่ อ๋อ โอเค
ครับ
ไป
นี่เลยบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ไปเรื่อยๆเห็นบ่
อืม
เฮ้ยเห็นบ่เมื่อกี้ร้อยยี่อันนี้เก้าสิบบาทหนึ่งเบียร์ลาวเห็นบ่
อืม
เออเป็นเป็นเป็นจังหวะมันเด้โอ้รู้สึกว่าคนสิเงียบๆครับพี่น้องครับ
อืม
เงียบมากเลยนะครับ
มันแบบเงียบเหงา
เงียบเหงา
ย่างกลับบ่ เมื่อยบ่
ครับก็ได้เราเดินไปเราก็บ่มีวัตถุประสงค์หยังเพราะฉะนั้น
แม่น
มันก็คือกันเนาะ
แล้วเรา
คล้ายๆคือกัน
แม่นเป็นประมาณนั้น
แบบเรามามันค่ำแน่นะ หลายร้านก็ปิด
แม่น
อันนี้เขาปิดหลายร้านอยู่เดะนี่นะ
ปิดเบิดแล้ว
ปิดบางร้าน
นางเอกนางเอกหลวงพระบางเก่านี่แหละครับพี่น้องครับปัจจุบันนี้เชียงคานจะเป็นประมาณนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะเงียบๆไปยืนไปยืนฟังก่อนใช่ไหมเฮ้ยเพราะ
ไปฟังเพลงกัน
เดี๋ยว อะไรนะ
ไปฟังเพลง
ไปฟังเพลง
ไปยืนฟังเพลงสวัสดีขอเพลงได้บ่
บายดี เพลงอะไรฮะ
เพลงอย่างมัน
เพลงเพลงลูกทุ่งได้ป่ะครับ
เพลงหยัง
ดูเงาหน้าด้วยนะ
<laughs> โอ้ยมาเมืองเชียงคานเคยได้ยินเพลงคิดฮอดเชียงคานไหมเคย ของไอ้มนต์แคนเคยฟังบ่ครับ
มืดตึ๊บ
มือเติบอ่ะเอาเพลงอะไรก็ได้สาวๆฟัง
เพิ่นน่าจะรู้แต่สไตล์แบบ
สไตล์ได้ครับนี่
ฟ้ากับฟ้ากับเหวก็ได้มั้ง
โอ้เพราะมากครับ
อ่าประมาณประมาณสตริงอินดี้อะ
สตริงอินดี้นะครับเนาะ
เมื่อกี่ปีนะ
เมื่อสามสิบปีที่แล้วอุ้ยไม่ใช่
เออ
เมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้ว
โอ
มาจากไหนครั้บ
ผมมาจากอุดรครับน้องๆมาจากฝั่งลาวครับ
ลาว
อยู่บริคำไซ
เมียพี่ตายเมื่อวานนะ เมียพี่ตายเมื่อวานนะ
พี่ ลุกมาขอขนมเมื่อกี้นะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อเหรอ
<laughs> อ่ะยังไงก็ได้ครับสักหนึ่งผลงานเพลงครับตามที่ถนัดครับโอ้เพราะมากทีนี้วันนี้เรา
แต่เราเพิ่งแต่งงานเมื่อวาน เอาเพลงยุคเก้าศูนย์ก็ได้
อืม
เออเอามาเลยบอกไหม
ฝากร้องเพลงมัน
สาวๆนั่ง
ให้แล้ว
ฟ้อนอาหารเลย
<laughs>
เอาให้แล้ว
ให้แล้ว
ก็อยากรู้จักอยากให้เธอรู้จักอยากเป็นคนรักเธอ ให้เธอหันมามองแบบว่าฉันนั้นธรรมดา
<laughs>
ใจร้ายลองได้พบจะดูแล
เอาฟังคอนเสิร์ตก่อนฟังคอนเสิร์ตก่อน
ดี
มามาร้องอย่างตลาด
อืม
รถ พอแล้วไปเฮานะ
ได้อยู่
ยอมรักดีอยากให้รู้ว่ารักเป็น
ครับ
ต่อให้เรามาเป็น
โอ้
พอตู้กับมวนโอ้ดิจิตอลแหละ
อ๋อรอรอรอโอเคโอเค ไปตอนนี้ครับพี่น้องครับกะ เชียงคานกะ มิด มิดมิดนะครับกะเอาอย่างที่บรรยากาศพี่น้องเขาเบิ่งหั่นนะครับ
เงียบ
กะบ่บ่บ่ได้ปานใดนะครับบ่ได้
คือปลาหมึกแห้งให้กินได้นะ
เอาไหมอยู่ไสล่ะ
บ่มีตี้นี่ หอมหอมเนาะ
อันนั้นไงเมืองเมืองเมืองหยังฮึ
เมืองเมืองหยัง เมืองหยัง
เมืองหมื่น
บ่แม่นติแม่
เมืองหยังวะ
ถามเขาเจ้า
เดี๋ยวถามถามอีแม่แล้วดิน่ะ
ถาม
เดี๋ยว
มันจะเป็นเมืองมึนเลย
เมืองหมื่นเมืองหมื่นเมืองหมื่น
ถามเขามันแน่ใจ
เออ
บ่มีเนาะเอ๋เขาบ่ขายเนาะ
บ่ขาย
ฮะไปกับเขาทำไมไม่บอก
เดี๋ยวสิถามเพิ่นเบิ่งให้
แคมนี่คล้ายๆคือนั่นหน่อยเนาะเพื่อนอยู่
แม่ อันนั้นเป็นเมืองหยังครับนี่
จ้า
เมืองหยังแม่อยู่ตรงข้ามนะครับของลาวน่ะ
ฟังอันนั้นนะ
เมืองเมืองหยัง
แม่นครับ
สารคาม
โอ้เมืองชนะคาม
เออ เมืองสารคามแขวงเวียงจันทน์
บัดใดผู้สาวมาแต่ฝั่งลาวพู้นล่ะแต่ว่า
เมืองสารคาม
บ่ฮู้ว่าตรงข้ามกับเมืองใดแม่ชนะคามเนาะแม่เนาะ
จ้าสารคามค่ะ
ขึ้นแขวงแขวงเวียงจันทน์เด้เนาะ
แขวงเวียงจันทน์
ถ้าเราจะข้ามก็ไปอำเภอนี่เฮ็ดใบข้ามเลยค่ะ
อ๋อ โหขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณหลายๆครับ
สารคาม
เมืองชนะคามบัดใด อืมชนะคามแขวงนครหลวงบ่แขวงแขวงเวียงจันทน์
คิดว่า คิดว่าธนาคารมันขึ้นกับไสเนี่ย
อืม
แขวงเวียงจันทน์ครับ
แขวงเวียงจันทน์เนาะ มิตรจีรี มิตรจีรี <laughs> เอาอะไรนะ
เอาอย่างอีบอยเทพ
เอาอะไรอีกหรือเปล่า เอาพี่หอยปะ ไปดูไหม
แก้มตีอันนี้ตัวแก้มจึงคัก
ไปไปเอาดิ ไปเอาดิ ของชอบนี่
ไอ้หยังวะ
เข้าของ
มัก
เอาหอยนี่บ่
โอ้ย คือมักแท้เนาะหอยนี่เนาะ
จ้าอร่อยจ้ะหอยมันแซ่บจ้ะ
ไม่ ไม่เท่าไหร่แม่
มันแซ่บ
ไม้ละซาวสามไม้ห้าสิบเจ็ดไม้ร้อย
ชิมจังไหมหนึ่งก่อนได้บ่ <laughs>
เอาจากไม่ เอาสามไม้ก็ได้แม่
ซิมก่อนแซ่บแล้วค่อยเอาว่าติ
แซ่บค่ะ
แซ่บคือหอยผู้สาวบ่ล่ะแม่
โอ้แซ่บกว่า
โอ้
แซ่บกว่า
หยอกซื่อๆโอ้ยบ่ไปซื่อๆเลยโอ้ขอโทษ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 เออ
เออ
พี่น้องอยู่ทางบ้านก็สิว่าตัวนี่ติ
ไข่ยัดไส้ไหมครับ สองไม้สุดท้ายครับ
ไข่สองไม้สุดท้ายค่ะ
สรุปเลยครับพี่น้องครับก็ได้พามาเที่ยวสมใจอยากเที่ยวแล้วครับ แต่ว่าพูดถึงว่าในมุมมองเนาะแต่กี้นะครับ ในภาพที่รีวิวก็จะเห็นภาพที่ เออคึกคืนคึกคืนนะครับ คนก็มาหลาย แต่อันนี้ก็คนก็บ่หลายบ่เป็นหยัง โอกาสเราก็ต้องมาตามเทศกาลเราก็ต้องได้มา
ก็ดี มันจึงบ่แออัดเนาะ คนบ่หลาย
หึ เราก็ได้มาตามวัตถุประสงค์ที่เราอยากมาเจอมาเห็นแล้ว
ก็ดี แม่นแล้ว
เออ สรุปแล้วเราก็ได้รู้ได้เห็นแล้ว
ก็ย่างเต็มทางเลยรถ
คุณครูบอกคุณครูบอกสมใจอยากไปนี่
ก็สมใจครับ
อย่าง
แบบได้เห็นที่แบบเคยเห็นเขารีวิวลงใน
เดินด้วยเดินด้วยเดินด้วย
เชียล เห็นเขารีวิวในโซเชียลแต่ว่าเดี๋ยวนี้มาเห็นตัวจริงก็แบบก็งามอยู่ครับ
ครับ
แต่มันจะบ่คึกคักเท่ากับงาเท่ากับอ่าวันเทศกาล
ครับ
มันคือวันธรรมดาก็ธรรมดาไปแต่วันเทศกาลคนจะ
อย่างทางไปก่อนยานรถ
แออัดแล้วก็หลาย
ครับ
อันหยังก็บ้านพักอันหยังก็เต็มเบิดแล้ว
ครับ
แต่ว่าเรามาช่วงนี้ก็คือแบบว่างๆชิลๆสบายๆ
ครับ อันเราซื้อไว้นี่ก็คือสิอั่นเอาไปนอนเฝ้าเนาะใส่เบิ่งดิ เอาไปนอนเฝ้า มีแซลมอนด้วย มีกุ้งเหรอ
เอาไปกินนี่ล่ะหิวข้าว
เหรอ
บ่มีบ่อนนั่งกิน มีแต่รอซื้อเนาะ
<laughs> อืม
บ่คืออยู่ลาวมัน อยู่ลาวมันซื้อแล้วมันจะมี
อยู่อยู่ลาวหวะ
แม่น
แม่นเวลามันจะมีหม้องนั่งกิน
แต่ว่าซื้อแล้วมันจะมีโต๊ะให้
อันนี้สถานที่มันอยากขับ
อืม เดี๋ยวครับแคบเป็นบ่โอเค แสดงว่าลาวเด่นกว่านี้
บ่
บ่
อยู่นี่เด่นกว่า
<laughs> ลาวสี่
มันมันดีคนละอย่างกันอยู่นี่อาหารแซ่บ
มันดีคนละอย่างแม่น
ลาวสี่ไทยหนึ่งนะ <laughs> โอเค มาไป
ลำลำ